วันนี้พี่ก็จะมาทำคลิปแบบว่าเกาะย่าเลี้ยงแมวนะครับ เออ ตัวผู้ไปดูในนะว่ามันเป็นตัวผู้แบบเนี้ย
ปิกูบิเกิล
เอา
ไปไหนเอาไปเอาไป ไม่เอาคุณไม่เอา ไม่ได้มาช่วยดูแลที่ไหนมึงหาแต่ปัญหามาให้กู
โอเคนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กับช่องเป้มานะครับ วันนี้เรา วันนี้พี่ก็จะมาทำคลิปแบบว่าเกาะย่าเลี้ยงแมวนะครับ เออ เราที่จริงอะย่าเราไม่ให้ย่าเขาไม่ให้เราเลี้ยงแมวนะเราเคยเอามาเลี้ยงเรานะแล้วย่าเขาเข้าไปปล่อย ทีนี้เราก็จะมาขอนะขอย่าเลี้ยงแมวอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้มันเป็นตัวผู้หมดเลยนะที่พี่ไปดูมาเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ดูเนี่ยพี่ถ่ายไปเงี้ย เนี่ยครับเดี๋ยวเรารอย่ามาเลยตอนนี้ย่าเขาไม่อยู่อ่ะเราจะเราจะอะไรวะขอย่าเลี้ยงแมวอะไรเงี้ยเราจะบอกว่าย่าเลี้ยงแมวหน่อยครับย่า เออไม่เลี้ยงมันจะตายนะ ย่าจ๋า เนี่ยครับเออดูดิเขาจะให้เปล่าวะก็น่าจะให้แหละถ้าเราขออ่ะเออท่านผู้ชมต้องเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะว่าพี่อ่ะก็เป็นคนเลี้ยงแมวเก่งอ่ะเดี๋ยวแต่งเพลงให้แมวด้วย แมวจ๋าแมวจ๋าแมวแมวจ๋า เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออไปขอย่าเลี้ยงแมวเดี๋ยวรอย่ามาเดี๋ยวไปแอบตั้งกล้องกันดีกว่า ไป let's go โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะมารีวิวแมวให้ดูหน่อยว่าว่าที่แมวเราในอนาคตมาดูดิ เราต้องค่อยๆนะเพราะมันขู่อ่ะ ดูดิท่านผู้ชมครับ เนี่ย ท่านผู้ชมคิดว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะ เนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมดูทุกคนว่าคิดเป็นตัวผู้ตัวเมียทุกคนดูดิ เนี่ยเห็นปะ เออเนี่ย นี้ด้วย ลูกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ไอตัวเนี้ยมันอยู่ข้างในมันขู่มากเลยอ่ะเราจะหยิบมาให้ทุกคนดู ทุกคนครับดูมันขู่เราดิครับ อะไรวะโอเคครับตอนนี้เราก็จะแอบตั้งกล้องอย่างที่พูดไว้อะ แอบตั้งกล้องให้ดูว่าเรามันเป็นนักเลี้ยงแมวระดับโลกระดับประกาศอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับเออ อยากเลี้ยงแมว ข้าอยากเลี้ยงแมวเออโอเคครับไป เร็วๆ โอ้ยครับนี่เราก็หย่ำข้าวให้แมวนะ โอเคเร็วๆถ่าย ถือกล้องดีๆ เนี่ยเราจะเอาข้าวมาให้แมวนะ กินข้าว เนี่ยพี่หย่ำข้าว ท่านผู้ชมดูดิครับดูดิครับพี่รักคนรักแมวขนาดไหนเนี่ย ไม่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  ก็มันคิดถึงเธอ มา เดี๋ยวนี้มากินเลยเร็ว ทุกคนครับมันมีตัวข้างในอยู่นะทุกคนใครมาใกล้ๆดิให้แมวด้วย เนี่ยทุกคนดูดิครับเนี่ยมันกินเลย มีตัวข้างในอีกนะเดี๋ยวเราจะเอาออกมา อยู่ไหนวะพี่เห็นอยู่นะในข้างในเนี่ยคนดูเลย ผมกินข้าว พี่จับมันออกมาพี่ไม่กลัวมันกัดละ พี่ว่าพี่เอาข้าวกำนี้ให้มันดีกว่า เดี๋ยวเข้าไงวะ ขอมาละทุกคน เอ๊ะรออันนี้มันกินเนี่ยจริงๆมันมีประมาณแปดตัวอะไรเงี้ยแล้วมันตายไปตัวนึงพี่เอาไปฝังหลังบ้านอ่ะ เออมันมีศพอยู่นะเราลองมากินให้อิ่มเลย เอออยากมาเราจะขออยาก เราต้องร้องไห้แบบว่าให้ให้ย่าสงสารนะแบบว่า เฮ้ย เงา มันไปไหนล่ะมากินตรงนี้ดิ เอา ทุกคนครับเดี๋ยวรอให้ย่ามาเลย ยังไม่หมดเลยนะแล้วค่อยให้อีกตอนกลางวันดีกว่าโอเคเหลือไว้แค่เนี้ยโอเคไป let's go
เซฟอันหนึ่งอันอันสองอันสาม อันสองนั่นแหละอันเดียวกัน
ไปไหนเอาไปเอาไป ไม่เอาคุณไม่เอา ไม่ได้มาช่วยดูแลที่ไหนมึงหาแต่ปัญหามาให้กู
โอ้
ถ่ายจะตีมันเหรอ ไปถ่ายนี้ไว้เป็นหลักฐานแล้ว ย่าตีแมว <laughs>
ตีเราก็เสียมสับคอมันน่ะ
ได้เลี้ยงไหมเนี่ย
จะมาถ่ายทำไม
ให้เป็นหลักฐานไงว่าย่าตีแมว
ตีแมวตีหัวคนน่ะ
พี่บอกมีกดมีก็กดโทษท้าเลย เออตั้งกล้องไว้นะครับบอกว่าย่าจะตีแมว ลองตั้งไป
ตีแมวก็จะตีหัวคนด้วยนะครับบอกเลย
อะไรเนี่ย
มีดปาดนมล่างค่ะ
อืม
ว่องมาฮะว่องมาไอมันร้อน
ไปไหม
เรียกชื่อยายแบบ
มามามา
เอ้า
มา
เรียกชื่อยาด้วยเนี่ยไอ้จ๋าไง น่ะ
มา อืม
เอ้า
มันจะไปหากระเป๋า
มันให้มาใส่อยู่เดี๋ยวมันตัวมันก็ไป
มันจะไปไหนมันก็อยู่นี่อ่ะ
มันให้โชคให้ลาบพี่ฝันอยู่ เอาน้ำยามาให้โชคให้ลาบ
ลาบอะไรลาบไก่ลาบหมู หืม
กินข้าว ได้
มันมาจากไหนเนี่ย
อยู่ตรงเนี้ย เดินมา ถามปอไม่เห็น
มาจากไหนปอ
มันอยู่ตรงนั้น
บอกก็เดินมา
ตัวผู้เมียผู้ที่ไหนมันตัวเมียน่ะ
ตัวผู้ไปดูในนั่นละว่ามันเป็นตัวผู้แบบเนี้ย
ปิกูเกิล
เอ้า แล้วไม่ต้องเกลียดอะไรมานั่งหนา
ที่ไปชุบเออที่เราไปที่กระเป๋า
แล้วเป้จะเลี้ยงมันไหม
เลี้ยง
เดี๋ยวมันขี้นะเต็มน่ะปูก็มาบนย่าอีก
เลี้ยงเลี้ยงอ่ะ
จำนี้ได้ไหมที่เราชุบ
งั้นเอาไปปล่อย
พี่พี่
ปูเอาไปปล่อย
กระโดดลงมาจากฟ้า
เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก น่ะปูเล็กน่ารู้แน่นอนเลย
อยากจะรู้ไหม
ปูเล็กรู้ว่าผมเอาไปปล่อยอ่ะ
รู้ก็รู้ไม่ย่าไม่รู้อ่ะ
ไอ้นะหาพี่ปัดปัดแมวเรียก
น้ำมันกินหรือเปล่า จะมาถ่ายทำไม
ย่ายืนยันไงว่าให้เลี้ยงไหม
ไม่ให้เลี้ยง
บัตรอะ ปัญญาให้เลี้ยงไหมบัตร
นู่นบนบ้านหลังนั้น
เนี่ย
เอาไปหมด
ให้ย่ายืนยันเลย
เดี๋ยวมาล่ำไรเป้
ครับย่าเขาเลี้ยงแล้วอ่ะเออ
นี่ไปเอากระเป๋า ตรงไหนวะ
อืม
หาหมดเลยน้องโดน ไปชุบชีวิตชีวิต ที่ไปชุบเอง
นี่นะครับลูกแมวเนี่ยครับตอนนี้เขากำลัง
โดน
ไม่รู้จะไปทางไหนนะตอนเนี้ย เขาจะให้เราเลี้ยงนะอันนี้เขากำลังจะนอนนะ ดูจากการแล้ว โอเคครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาเอาไว้ในเล้าไก่หลังบ้านเนี่ยดูดิเนี่ยพี่ทำบ้านให้มันด้วยนะดูดิทุกคนดู เนี่ยให้มันอยู่อย่างเงี้ยดูดิ เนี่ย ตอนนี้มันเล่นอยู่ฝั่งนู้นนะ เอามาเห็นปะ ไม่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  เนี่ยครับพี่ย้ายมันมาละอีกตัวนึงหายไปไหนไม่รู้ทุกคนพี่ว่ามันน่าจะ เออพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ หรือว่าแม่มันฆ่าไปป่ะไม่รู้อะโอเคนะครับ เออเนี่ยพี่ว่าน่าเรา เราน่าจะได้เลี้ยงแล้วอะก็ขอมันอยู่เนี่ยแบบปลอดภัยนะอย่าให้มีงูเหลือมงูอะไรมากินมันก็พอแค่นั้นครับโอเค โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะมันมีช็อตนึงอะที่น้องเรามันไม่ได้กดถ่ายไงพี่บอกให้น้องมันกดถ่ายด้วยนะเวลายามาแล้วมันไม่กดมามา แม่งโคตรโง่เลยว่ะทุกคนครับโอเคนะครับถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็ไม่รู้นะว่ายาเขาจะให้เลี้ยงหรือเปล่าเราต้องรอคำตัดสินจากยาอีกทีนึง โอเคนะครับพี่อยากจะเลี้ยงนะใจจริงๆข้างในอ่ะพี่ก็ต้องเชื่อฟังย่านะครับ โอเคนะครับ มันมีสามตัวใช่ไหมพี่บอกว่ามันมาตัวเดียวถ้าเกิดพี่เลี้ยงตัวเดียวใช่ไหมแล้วอีกสองตัวมันจะทำยังไงอะทุกคนคิดดูดิพี่ก็ตัดสินใจลำบากอะทุกคนครับโอเคนะครับถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยไป